ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Car Review นะครับ วันนี้นะครับ BMW มีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ใหม่อยู่ 3 รุ่นนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ และคันนี้นะครับก็เป็นรุ่น F750 GS นะครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับก็มีเครื่องยนต์ขนาด 853 cc นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแล้วก็กำลังสูงสุดอยู่ที่ 77 แรงม้านะครับที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดก็อยู่ที่ 83 นิวตันเมตรนะครับที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตามมาตรฐาน Euro 4นะครับสำหรับโครงสร้างนะครับก็เป็นเฟรมเหล็กกล้าแบบ monocoque นะครับเพื่อความแข็งแกร่งสำหรับระบบการสะเทือนที่ล้อหน้าและล้อหลังนะครับสามารถตอบสนองได้อย่างฉับไวระบบเบรกนะครับมาพร้อมกับระบบ ABS ด้วยให้เป็นมาตรฐานเลยสำหรับการดีไซน์นะครับเส้นสายของ BMW 750 GS ใหม่นะครับก็จะตอกย้ำถึงความปราดเปรียวและความแข็งแกร่งนะครับของตระกูล GS ส่วนสีก็มีให้เลือก2สีนะครับก็เป็น Austin Yellow Metallic นะครับแล้วก็ Stereo Metallic Matte นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น BMW F850 GS นะครับก็เป็นลักษณะมอเตอร์ไซค์แบบ touring ผสมกับสมรรถนะแบบออฟโรดนะครับ เครื่องยนต์เป็นขนาด 853 cc นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ ขนาดเดียวกับของรุ่น F750 GS นะครับแต่ว่ามีกำลังที่มากกว่าครับโดยมีแรงม้าอยู่ที่ 95 แรงม้านะครับที่ 8,250 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 92 นิวตันเมตรนะครับที่ 6,250 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับการดีไซน์นะครับก็มีเส้นสายความดุดันนะครับรวมทั้งไฟหน้า LED แบบใหม่นะฮะ รถรุ่นนี้พร้อมลุยบนพื้นผิวออฟโรดด้วยล้อซิกลวดขนาด 21 นิ้วและ 17 นิ้วนะครับถือว่าเป็น รถมอเตอร์ไซค์ ที่มีความน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งจาก BMW เลยทีเดียวครับผม และนี่นะครับก็ถือว่าเป็นน้องเล็กสำหรับงานในวันนี้นะครับสำหรับ BMW รุ่น C400X ใหม่นะครับก็เป็นรถแนวสกูตเตอร์นะครับที่มีความพรีเมียมนะครับก็ถือว่า เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากนะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดกำลังนะครับ34แรงม้านะครับก็ ระบบขับเคลื่อนก็ใช้เกียร์ CVT นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็มีระบบ ASC นะครับที่จะช่วยให้รถมั่นคงและปลอดภัยในขณะเร่งความเร็วนะครับแม้ว่าจะเจอถนนที่เปียกลื่นนะครับระบบนี้ก็จะช่วยให้รถที่เราขับขี่นี้มีความปลอดภัยมากขึ้น และพิเศษสุดนะครับสำหรับรุ่น Limited Edition นะครับก็มีจำนวนจำกัดเพียง 26 คันเท่านั้นนะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมพิเศษได้แก่ Keyless นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างตอนกลางวัน Daytime Riding นะครับแล้วก็ระบบอุ่นที่นั่งด้วยโอ้โหอันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับการขับขี่ในช่วงหน้าหนาวแล้วก็ระบบ ทำความอุ่นที่มือจับนะครับ และสำหรับเงื่อนไขพิเศษนะครับเพื่อตอกย้ำถึงคุณภาพของรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับทาง BMW ก็ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนะครับก็รับฟรีนะครับ บริการ BMSI นะครับที่จะคอยควบคุมค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาตามมาตรฐานเบื้องต้นนะครับเป็นระยะเวลา 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรแล้วก็ทาง BMW Motorrad ก็จะขยายระยะเวลารับประกันเพิ่มเป็น 3 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางด้วย และทั้งหมดนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ของ BMW Motorrad ในวันนี้นะครับสำหรับครั้งหน้านะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆในวงการรถยนต์และจักรยานยนต์ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ